Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารและพนักงานช่อง 7ทุกท่าน
ในช่วงของ Music Crazy ของเรา
กับวงการเพลงไทย
ที่ฮิตติดหู
ติดใจ
ท่าเต้นติดใจ
มีเพลงอะไรกันบ้าง
นะครับ
เราจะไปประมวลภาพกันนะคะ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง เหลวไหลจริงๆแหละ เหลวไหลทุกทีแหละ เหลวไหลจริงๆแหละ หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม ทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่สิตา ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ดูไม่
โธ่เอ๊ยไหนบอกให้แม่มาขอ ไอ้เราก็รอรอซะจนอ่อนใจ ใจฉันชักกระดุกชักกระดิกอยู่อย่างนั้นชักกระดุกชักกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลยก็มันรักเธอ ก็หมวยนี่คะ ก็หมวยนี่คะ ไม่ชอบใช่ไหมโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะโอ้มะลึกกิ๊กกึ๋ยมะลึกกิ๊กกึ๋ยมะลึกกิ๊กกึ๋ยโอ้มะลึกกิ๊กกึ๋ยมะลึกกิ๊กกึ๋ยมะลึกกิ๊กกึ๋ย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้